ให้ประกันเหรอ ลักทรัพย์นะเว้ย ลักทรัพย์นี่ในกลางวันนะถ้าเป็นกลางคืนนะมึงสนุกเลยคูณ2เลยนะ จะบอกให้ จะทุกข์ก็ไม่เอาเรื่องก็จริงแต่กฎหมายก็ไม่ยอมเรื่องอาญานะ เอาเรื่องไม่เอาเรื่องก็ไม่เกี่ยวมันเป็นเพียง
องค์เล็กๆอะเราที่ไหน
ในซอยบ้าน
ในซอยบ้านเอายังไงเอายังไง
ในซอยบ้านมันอะ
มันมี
มีอะไรว่าไง
ไม่เห็นอะไรเลย
จะเห็นน้องดีกว่าพี่ได้ไงวะ
ครับ
แต่ว่าคนที่รับซื้อคนนี้เองไม่ใช่อะไร
ออเดอร์
คนสั่ง
คนสั่ง
หลังจากที่เอาไปซอย10ใช่ไหม แล้วพอที่ซอย10ใช่ไหม แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งใจไปขายที่ไหน
โดดลงไปทำแผนเองเมื่อเช้านี้ก็บอกว่าให้พิชิตเป็นคนทำแผน
อันนี้อยู่ใน
นั่งอยู่ที่รถอ่ะแล้วเขาก็ไปเข้าไปเอา แล้วเขาก็แต่เป๋าก็ให้หนูแบก ขึ้นมา เขาส่งมาให้หนูขึ้นคลองอ่ะหนูก็รับ หนูก็วางที่รถให้เขา
ถามว่าอยากชูให้ไป
แม่ถึงรู้หมด
ไปไหนแล้วอยากชู
ก็เคยช่วยแม่
ไอ้ประชาสงเคราะห์
รู้หมดกล้องเกิ้งตรงไหน
ตรงวัดนะคะไม่วัดอะไรข้างหลังนั้นค่ะ
ผ่านตึกเราประจำ
ผ่านเข้าออก
แม่เขาบอกว่ายังแม่เขาก็ยกมือไหว้ทุกวัน
เอาไปขายแค่2 ครั้ง
แล้วเขาเข็นของผ่านตึกเรา
สรุปแล้วจ่าชูให้ไป
ซักให้เนี่ยเดี๋ยวให้ดาบตอนนั้นยังไม่ดาบสมควรมาใช่ไหมดาบสมควรไปซักเองเลยไป
ต้องโทรไปบอกดาบสมควรนะ
เขาต้องโทรบอกเขามันจะไปกังวล นี่เธอ
ขโมยโดนขโมย
โดนขโมย โดนขโมยตี 5น่ะแม่บ้านไปทำความสะอาดก็เห็นว่าพวกผมไม่มีแล้วอ่ะก็โทรบอกกัน ดูวงจรปิด
เลยมาแจ้งความให้ตำรวจไปดู
ไปดูวงจรปิดแล้วก็แจ้งความตำรวจไปดูให้เนี่ยตำรวจเก่งมากแป๊บเดียวเจอเลย
วัตถุมงคลนี้อายุประมาณกี่ปี
ยัง
30
25 32 32 23 ปี 23 ปีค่ะ
ตั้งแต่สร้างตึกมา
ค่ะตึกเนี่ยค่ะตึกไทยประกันชีวิตโอ้ยไม่ใช่ พูดผิดแล้ว